หมายว่าเป็นลูกชายคนที่สี่ ก็คือเป็นผู้ชายสุดท้องและมีน้องสาวอีกคนหนึ่งมันก็กดดันดีนะเพราะว่า สมัยเด็กๆคนที่โตกว่ามักจะชอบแกล้งเรา แล้วเขาก็จะแบบว่าตั้งกลุ่มของเขาเองแล้วก็เห็นเราเป็นแบบว่า อะไรที่น่าแกล้งเหมือนเป็นเด็กที่โดนแกล้งบ่อยที่สุดในโรงเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตอนเด็กๆกลายเป็นว่าไมค์ยอมทุกอย่างต้องยอมทุกอย่าง ทุกวันนี้ไมค์เลยเป็นคนอย่างนี้ฮะแบบว่าอะไรก็ได้คือแบบว่า โอเคตามสบายคุณบางคนอาจจะคิดว่ามันแบบเฮ้ยตุ๊ดว่ะป๊อตว่ะแต่ มันคือวิธีการหลีกเลี่ยงปัญหา ซึ่งมันจะไม่ทำให้เราเกิดปัญหาที่มันจะมากกว่านี้ตามมา
นี่คือมุมมุมหนึ่งของผู้ชายคนนี้ที่อยากจะบอกให้ใครๆได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขา ไมค์พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล นักร้องไอดอลขวัญใจใครๆทั้งประเทศ ผู้ชายที่ใครๆจับตาและติดตามความเคลื่อนไหวมาตลอด หก ปี
Yeah, I'm gonna rock you, rock your body. Tell me what do you really know? Tell me what do you really know? Tell me what do you really know? Hey yo, hey yo.
ภาพของไอดอลนักร้องซุปเปอร์สตาร์ทั้งหมดที่เห็นเป็นเพียงแค่ภาพมายาหรือว่าคือตัวตนที่แท้จริง
คิดว่าคนอื่นภายนอกก็คงมองไมค์เป็นคนชั่วเป็นเพลย์บอยแล้วฮะผมว่าเพราะว่าหน้าตาผมมันก็ดู ชั่วถ้าให้พูดจริงๆตอนช่วงแรกๆไม่ได้แคร์หรือสนใจอะไรคิดว่ามันดูเท่ด้วยซ้ำว่าโอ้คาสโนวามันเยอะขนาดนั้นเลยนะฮะสามสิบรายชื่อนี่เป็นไมค์ไมค์ก็ตกใจด้วยตัวเองเหมือนกันนะคือไมค์ก็ไม่เข้าใจว่าจะสนใจดั้งไว้ทำไมเพราะว่า ต่างประเทศทำเยอะกว่าไมค์หลายเท่าถูกไหมฮะก็ไมค์ทะเลาะกันมาโดยตลอดฮะวันๆทำอะไรบ้างนะครับวันๆก็ทำแต่งานชีวิตไมค์คืองานงานคือชีวิตไมค์ คุณตีโจทย์คำว่าขี้เก๊กแปลว่าอะไร แค่ผมนั่งนิ่งๆก็แปลว่าเก๊กแล้วหรือเปล่า หรือว่าผมไม่พูดด้วยก็แปลว่าเก๊ก หรือว่าการที่ผมทำอย่างนี้แปลว่าเก๊ก
สรุปแล้วภาพภาพไหนคือภาพจริงของผู้ชายคนนี้กันแน่ รวมค้นหาตัวตนที่แท้จริงของไมค์พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล พร้อมๆกันได้ที่นี่ ดาราหน้าหนึ่ง Real Life